ทีนี้ไปอีกหนึ่งข่าวนะครับ
ใช่ค่ะ ความชื่นอกชื่นใจของคนไทยกันเลยนะกับนักเรียนม.6
นะก็ ใช่
ของโรงเรียนสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ
มันมีเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมคะก็คือว่านักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเนี่ยเขาทำเปาต่างซูน
ครับ อ่า
ใจให้เลยในเปาวันมีทั้งเงินไทยมีทั้งเงินยูโรไล่ต่างและ
ครับ รายบาทนะ
แต่ว่าความใจให้ของเขาค่ะฟื้นฟูขึ้นมาแล้ว
อืม
เพราะว่ามีน้องนักเรียนจำนวน
ครับ
5 คนที่เป็นเด็กม.6 ค่ะ พบแล้วก็เอาไปมอบที่สถานีตำรวจที่นี่ได้คืนครบแม็ดถูกบาทถูกสตางค์ค่ะ
อืม
โดยแรกแต่ว่านี่นะคะที่สถานีตำรวจภูธรเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะฐานวิรัตขออภัยค่ะฐานวิชัยคงมันนะคะฐานเป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบ และติดตามการบริหารงานสถานีตำรวจภูธรเกาะพะงันค่ะ พร้อมกับทางพลตำรวจเอกปัญญานิรติมานนท์นะคะ ผู้กำกับสภ.เกาะพะงันรวมไปถึงคณะค่ะ มอบเงินรางวัลกันแล่ให้กับน้องนักเรียนของโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาค่ะจำนวน 5 คนด้วยกันนะคะ 5 คนนี้เนี่ยเป็นนักเรียนชั้นม.6 ของโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาหมดเลยค่ะประกอบไปด้วยน้องชัยพลทองมีนะคะน้องปุญญวัฒน์ณนครค่ะน้องโซ่พิศราพรหมอุบลน้องณวกมลมีเดชค่ะ
อืมครับ อืม
5 คนนี้ต้องบอกว่าเป็นเยาวชนที่ว่าเป็นพลเมืองดีของประเทศไทยเลยนะคะ เพราะว่าแรกวันที่ 9 ที่ผ่านมาแรกวันจันทร์โดก็พบเป้าตั้งของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะล่นอยู่บนน้นนะคะถึงข้างในเนี่ยมีทั้งเงินไทยและก็เงินยูโรจำนวนมากค่ะเขาก็ไม่ได้เก็บกันไว้ได้นะ
ครับ
เขานึกขึ้นได้ว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่มีคุณค่าต้องเอาไปมอบให้กับทางตำรวจสภ.เกาะพะงันค่ะเพื่อที่จะตามหาเจ้าของให้ไปรับคืนค่ะ
ครับทีนี้ไปไล่เรียงเหตุการณ์กันสักนิดนะครับจากการสอบสวนนี้ทราบว่านักเรียนโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาทั้ง5คนที่ได้แล่งกันไปเล็กเดียวนะ
อืม ค่ะ
จริงๆก็อยู่ในตัวเมืองสุราษฎร์แล้วก็งงว่าเอ๊ะไปอยู่ปังงันปลือนะครับ
บ้านอยู่ตัวเมือง นี่เที่ยวไหมไม่ใช่
อ่า <laughs> ไม่ใช่นะครับแต่ว่าแรกวันที่9ตุลาคมที่ผ่านมานะครับเดินทางไปเยี่ยมบ้านเพื่อนร่วมห้อง
<laughs> ค่ะ
ก็คือบ้านเพื่อนที่อยู่ที่เกาะพะงันนั่นแหละระหว่างนั้นพบกระเป๋าสะพายเอวสีชมพูตกอยู่บนน้นนะครับ
อืม ค่ะ
อยู่ในเส้นล่างบังกะโลวัฒนารีสอร์ทบ้านชะโลกล่ำหมู่ที่7ตำบลเกาะพะงันอำเภอเกาะพะงันนะครับก็เปิดขึ้นมาพบบัตรรายละเอียดของบัตรนี่ก็คือเป็นนักท่องเที่ยวอายุ44ปีสัญชาติรัสเซียทรัพย์สินมาเลขกันสักนิดนะครับ
อืม ค่ะ อย่างกี่บาท
มีเบียร์ไทยเป็นแบงค์ไทยนี้29,720 บาทแล้วก็เป็นเบียร์สกุลยูโร50ยูโรหรือว่าประมาณ
อืม ค่ะ
2,000 บาทนะครับนอกจากนั้นก็มีแว่นตากันแดดและก็เอกสารการเช่ารถเครื่องด้วยนะครับ
อืม เนี่ยต่อมาค่ะทีนี้ก็นายทีปกรณ์มีเดชค่ะก็เป็นเพื่อนนักเรียนที่ว่าเป็นชาวเกาะพะงันนี่แหละเขาก็เลยเพื่อนมาบอกและเพื่อนหน้าคนนี้มาบอกว่านี่พบตังนี่เอาไปให้ใครได้มั่งอ่ะน้องเขาก็เลยพาเพื่อนเพื่อนออกไปตามหาเจ้าของค่ะแล้วก็นำเปาตังไปมอบให้กับพี่ๆตำรวจที่สภ.เกาะพะงันเก็บไว้
ครับ อืม
แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณ4 โมงเย็นค่ะพี่บวินคะแต่ว่าเจ้าของเนี่ยสืบสาบห้าเตาตังของตัวเองมาพบเนี่ยตอนประมาณ4
ครับ
ทุ่มของวันที่9ค่ะนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียก็เลยได้เดินทางไปแสดงตัวเป็นเจ้าของกระเป๋าค่ะทางตำรวจเองก็ไม่ใช่ว่าให้เลยนะก็ต้องมีการตรวจสอบพิสูจน์หลักฐานกันสักคิดว่าเป็นเจ้าของจริงไหมพิสูจน์กันแล้วว่ามันแน่ๆนี่และเจ้าของค่ะก็เลยคืนให้กับนักท่องเที่ยวซึ่งเขาก็ดีอกดีใจเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่าได้ตังคืนตั้งหลายหมื่นนู่นนะทีนี้ค่ะเขาก็
ครับ อืม อืมครับ
บอกว่าเขาเนี่ยไม่รู้ตัวเลยว่าล่นให้เขนไหนและก็ตอนไหนนะคะนอกจากนี้ยังมีการฝากขอบคุณในน้ำใจของคนไทยของน้องนักเรียนที่ว่าพบแล้วเนี่ยไม่เอาไปอย่างได้คืนมาเลยแล้วนะคะทางที่ว่าใจนี่ต้องบอกว่าโทษไปแล้วไม่คิดไว้ได้คืนค่ะแล้วก็เขาบอกว่านี่ถ้าว่าไปซุ่นแค่ประเทศอื่นนั่นไม่ใช่ได้คืนนี่เขาแรงพันนี้เลยนะเราก็ชื่นใจและเพราะว่าเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับคนไทยและการแหล่งท่องเที่ยวเกาะพะงันรวมไปถึงการท่องเที่ยวโดยรวมของประเทศไทยเรียกว่าเป็นการเรียกขวัญและก็ความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่ว่าจะเข้ามาในประเทศไทยคืนมาค่ะ
อ๋อครับ ครับก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่า
อืม
ระหว่างที่เรากำลังฟื้นฟูการท่องเที่ยวนะมันมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้มันหยุดชะงักไปนะแต่สิ่งเหล่านี้แล้วมันก็จะมาย้ำว่ามาตาประเทศไทยมาแล้วมันรู้สึกดีนี่
ใช่ ใช่ค่ะ มาจะมาได้คนดีอย่างคาลุย
นะครับผม
อ่า